ฟอนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟอนต์ตัวนี้นะครับ เป็นฟอนต์ตัวเลข หรือว่าฟอนต์ภาษาภายในเกมนะครับ ก็จะเป็นตัวอักษรที่มันน่ารักน่ารักอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเข้า setting ให้ดูนะครับ มันก็จะไม่เปลี่ยนอะไรเนาะ มาในนูมาดูในส่วนของหน้า ยู ไอ ในตัวเกมนะครับ เป็นตัว texture เนาะ มันก็จะเปลี่ยนในหน้าอันนี้หมดเลยนะครับ หน้าของชุดเกราะมันก็จะเปลี่ยนเลยเนาะ โอเคนะครับ มาดูในส่วนของเครื่องใช้กันนะครับ ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างไหม ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ก็จะเป็นการส่วนของ อืม มันก็เปลี่ยนในส่วนของ texture นะครับ โอเค ในส่วนของบล็อก โอเคนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ หน้าค้นหาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ โอเคนะครับ ผมก็กดให้ประมาณนี้เนาะ โอเคนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นการสอนโหลด Resource Pack ที่เป็น NAB Pack นะครับ โอ้โห เมื่อกี้ลิ้นพัน ครับ สำหรับตัวนี้เนี่ย มันก็จะเปลี่ยนหน้า ยู ไอ นะครับ แล้วก็ตัว Texture Pack ของของนะ มันก็จะเปลี่ยนประมาณนี้เลยนะครับ มี หัวใจนะครับ แล้วก็ของด้านล่างนะครับ นี่ประมาณนี้เลย หลอดอาหาร หรือไม่ก็เป้าตรงกลางนะครับ ในส่วนของที่มันเป็นรูปบวกนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ นะครับ สำหรับตัวของเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ในตัวของ ยู ไอ นะครับ นี่ตัวใหม่นะครับ มันจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูการรีวิวด้วยกันนะครับ อ่ะ อันนี้มาสอนโหลดนะครับ ครับ สำหรับการดาวน์โหลดนะครับ เดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์นี้ไว้ใต้ลิงก์ description นะครับ คือนะครับเวอร์ชันนี้เนี่ย มันรองรับตั้งแต่ หนึ่งจุดสิบแปด ถึง หนึ่งจุดสิบเก้าจุดแปดสาม เลยนะครับ คือมันเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วของ Minecraft เนี่ย ตัว หนึ่งจุดสิบเก้าจุดแปดสาม เนี่ย อ่ะ ก็ยังสามารถทำได้นะครับ คือไม่ต้องโหลด สอง ตัวนี้ไปเลยนะครับ โหลดแค่ตัวใดตัวหนึ่งเนาะ ของผมนะครับ ก็จะสอนโหลดตัว zip ก็คือตัวด้านล่างนะครับ NAB Pack วี สาม zip นะครับ คือไฟล์ zip เนี่ย มันเสถียรกว่านะครับ แต่ว่าเราเนี่ยต้องไปแตกไฟล์ในแอปไฟล์นะครับ เดี๋ยวผมก็จะสอนลงในคลิปนี้เลย อ่ะการดาวน์โหลดนะครับมันก็จะ ประมาณนี้นะครับ มันก็จะบอกว่าคุณเป็น เอ ไอ ไหม ก็คือป้องกัน เอ ไอ มาปลอมแปลงหรือเปลี่ยนไฟล์นะครับ คือไฟล์ zip เนี่ย คือ มันสามารถถูกทำลายได้ยากนะครับ แล้วก็ มันต้องแตกไฟล์ยุ่งยากหน่อย แต่ว่ามันสามารถอยู่กับเราได้นานนะครับ ไม่โดนไวรัสอะไรประมาณนี้ นะครับ ก็คือมันยังไปกับเราได้ไกลนะครับ ไม่มีไวรัสเข้ามาทำลายไฟล์ อะไรประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับการดาวน์โหลดเนี่ย กด get download ไปเลยนะครับ กดไอ้ pack zip เหมือนเดิมนะครับ อันล่างนะครับ ไอ้ไฟล์ zip นะครับ อ่ะผมมือไวไปนิดนึงนะครับ น้องๆคนไหนเนี่ย ถ้าไม่ทันนะครับ ก็คลิปนี้เนี่ย พี่ก็จะสอนช้าๆเนาะ กดดาวน์โหลดด้านล่างเลยนะครับ แล้วก็เปิดในอ่า ทีนี้เนี่ยให้เลื่อนหาบันทึกไปยังแอปไฟล์นะครับ แล้วก็ ดูตรงนี้เลย ถ้าใครทำใน iPad ก็จะขึ้นใน iPad ถ้าใครทำใน iPhone ก็จะขึ้น iPhone นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมทำใน iPad เนาะ โอเคนะครับ ให้เลื่อนหาโฟลเดอร์เกม Minecraft กดเข้าไปเลย โฟลเดอร์เกม แล้วเราก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดโฟลเดอร์ com Mojang นะครับ เลื่อนหาโฟลเดอร์ Resource Pack ถ้า Resource Pack เท่านั้นนะครับ คือ ถ้าไปลงตัวอื่นเนี่ยมันไม่สามารถทำได้โฟลเดอร์นี้เท่านั้นนะ โอเคนะครับ กดเข้ามาแล้วเนี่ย เรากดด้านบันทึกด้านขวาบน อ่ะผมได้ลงไปที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็มันก็จะขึ้นแทนที่นะครับ เพราะว่ามีไฟล์ซับ เอ้ย มีไฟล์ซ้ำอยู่แล้วนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยดาวน์โหลดเลยนะครับ มันก็จะลงได้เลยนะครับสำหรับคนที่เคยดาวน์โหลดแล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นซ้ำแบบนี้เลยนะครับ สำหรับคนที่ไม่มีนะครับ ไม่เป็นไรนะ คุณทำถูกแล้วนะครับ หนูๆน้องๆเนี่ยทำถูกแล้ว ก็คือคุณไม่ได้ดาวน์โหลด Resource Pack ตัวนี้ไปก่อน นะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็ไปดูการรีวิวกันเลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นการรีวิวในส่วนของ Add-on ตัวที่ เจ็ด นะครับ ที่ชื่อว่า NAB Pack นะครับ ในส่วนของ Add-on นี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการเปลี่ยนฟอนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟอนต์ตัวนี้นะครับ เป็นฟอนต์ตัวเลข หรือว่าฟอนต์ภาษาภายในเกมนะครับ ก็จะเป็นตัวอักษรที่มันน่ารักน่ารักอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเข้า setting ให้ดูนะครับ มันก็จะไม่เปลี่ยนอะไรเนาะ มาในนูมาดูในส่วนของหน้า ยู ไอ ในตัวเกมนะครับ เป็นตัว texture เนาะ มันก็จะเปลี่ยนในหน้าอันนี้หมดเลยนะครับ หน้าของชุดเกราะมันก็จะเปลี่ยนเลยเนาะ โอเคนะครับ มาดูในส่วนของเครื่องใช้กันนะครับ ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างไหม ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ก็จะเป็นการส่วนของ อืม มันก็เปลี่ยนในส่วนของ texture นะครับ โอเค ในส่วนของบล็อก โอเคนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ หน้าค้นหาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ โอเคนะครับ ผมก็กดให้ประมาณนี้เนาะ โอเคนะครับสำหรับตัวของ Resource Pack ตัวนี้เนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มีหน้า Hotbar ด้านล่างด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวขอเป็นโหมด Survival ก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับว่าอ่าไอ้พวกหัวใจเนี่ยเปลี่ยนไหม ขอเปลี่ยนนิดนึงนะครับ Survival Survival โอเคนะครับ ก็จะมีส่วนของชุดเกราะ ชุดเกราะก็เปลี่ยนเนาะ หลอดหัวใจนะครับ แล้วก็หลอดอาหาร นะครับ โอเคนะครับสำหรับ Resource Pack ตัวนี้เนี่ยก็จะไม่เปลี่ยนอะไรมากนะครับ ก็จะไม่มีแสงสีอะไรเลยนะครับเปลี่ยนแค่ Hotbar หรือว่าหน้า ยู ไอ แล้วก็ตัว Texture ในส่วนของของแค่นั้นเองนะครับ ช่วงแสงสีก็ไม่มีอะไรมากเนาะ โอเคครับสำหรับตัว Resource Pack ตัวนี้เนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบเนาะก็ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างนะครับ